สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายใบงานในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกวันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้ในเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูล ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า เก้าสิบเอ็ด นะครับเราจะมาพูดถึงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนั่นเองนะครับ จากรูปภาพค้นหาข้อมูลนะครับลักษณะนี้จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับพระอภัยมณีนั่นเองนะฮะพระอภัยมณีนะครับนางเงือกนะครับฤาษีสุดสาครแล้วก็ม้านิลมังกรนะ คราวนี้มาสู่ในเนื้อหาของพวกเรานะครับว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีหลายชนิดสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เช่นเราใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในการค้นหาข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและนำข้อมูลที่ได้มาดำเนินการในลักษณะต่างๆเช่นทำรายงาน นำเสนองานนะครับแล้วเด็กๆล่ะ เอาอินเทอร์เน็ต มาใช้อะไรใน ชีวิตประจำวันของเราบ้างนะครับอย่างเช่นเราหาความรู้ในส่วนของการทำอาหารหรือเอ่อการซ่อมท่อน้ำการซ่อมของเล่น คราวนี้นะครับก็จะเป็นรูปหน้าตาของเอ่อ รูปลักษณ์ในการใช้งานต่างๆนะครับของ Google อันดับแรกเลยทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผ่าน Google Chrome นะครับผ่านสมาร์ทโฟนนั่นเองต่อไปนะครับเป็นแท็บเล็ตนะครับเป็นแท็บเล็ตในการเข้าใช้งาน อินเทอร์เน็ตนะครับคราวนี้รูปทางด้านขวาก็เป็นที่น่ารู้จักนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเข้าใช้งาน Google นะครับผ่านระบบ Windows และที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นเองโอเค เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับมีข้อมูลในการบริการต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้นะครับเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับจะนำอยู่ในรูปแบบของเว็บไซต์วิธีการอ่านข้อมูลในการใช้โปรแกรมที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์เนาะซึ่งโปรแกรมสำหรับการอ่านเอกสารบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ส่วนการค้นหาข้อมูลนิยมใช้นะครับใน Search Engine เช่น Google ที่เรียกใช้ในงานจะแสดงหน้าจอนะครับดังภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ Google นะครับคราวนี้คุณครูจะพาพวกเรามาดูเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูพาไปดูใบงานนะครับ โอเค อันนี้มาในส่วนของใบงานของเรานะอันนี้คุณครูก็จะพาพวกเรานะครับหน้าต่างของ Google นะครับมีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แถบนะครับเขียนไปเลยนะครับเขียนลงไปในนี้นะครับในช่องแถบที่อยู่แถบที่อยู่อะไรนะครับที่อยู่ก็ http slash slash www google co th นั่นเองนะครับ ก็ต่อไปนะครับในส่วนของแถบด้านบนนะครับแถบด้านบนก็จะเป็นในส่วน ชื่อเว็บไซต์ที่เราเข้าใช้งานอยู่นะครับ อันนี้ในปุ่มของส่วนย้อนกลับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าทั้งหน้าเลย เขาเรียกว่าหน้าโฮมเพจนะครับ พื้นที่หน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับ เอ่อ ให้เด็กๆนะครับ เขียนข้อความลงไป ในส่วนของใบงานด้านล่างนะครับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะ อ่า ก็จะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีหลายชนิดนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ เช่นเราใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในการค้นหาข้อมูลนะ ง่ายๆบนอินเทอร์เน็ตนะครับ จะใช้แท็บเล็ตในการค้นหาแก้ไขข้อมูล หรือใช้คอมพิวเตอร์ในการค้นหาข้อมูล และใช้ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ประมวลผลข้อมูลที่ได้นำข้อมูลไปดำเนินการในลักษณะต่างๆ เช่นการดูหนังบนเว็บเครือข่ายบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะ เล่นโซเชียลมีเดีย ดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็และการใช้บริการนะครับ ผ่านเว็บไซต์ Google ขอโทษ ผ่านเว็บไซต์ Facebook นั่นเอง โดยใช้การ โดยใช้งานผ่านโปรแกรมที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะโปรแกรมสำหรับการอ่านเอกสารบนเว็บเพจนะ แต่ในส่วนของพวกเราเนี่ย เราก็ถ้าในสมาร์ทโฟนเนี่ย เขาก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะ แอปพลิเคชันเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีแอปก็ดูผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เนาะ นึกให้ออกนะครับว่าเว็บเบราว์เซอร์กับแอปพลิเคชันทำงานแยกออกจากกัน อันนี้คือเว็บเบราว์เซอร์ก็จะเป็นค้นหาอะไรก็ได้ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต ส่วนแอปพลิเคชันก็จะเข้าได้แค่เพียงในส่วนของตัวแอปแค่นั้น จะเข้า YouTube ก็ดูแค่ได้ใน YouTube แต่ถ้าจะเข้า Facebook ก็ต้องปิดแอป YouTube แล้วค่อยมาเข้าแอป Facebook ต่อเนาะ ก็จะเป็นลักษณะแยกออกจากกัน แต่ถ้าในส่วนของเว็บ Google นะครับเว็บเพจนะครับ หน้าเพจนะ ก็จะสามารถใช้หน้าเว็บเว็บเดียวเข้าเว็บไซต์อะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google อะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นเอ่อ ไอ จี นะครับ สามารถเข้าได้หมดเลยเนาะ อันนี้คำสั่งนะครับ ให้พวกเรานะครับเขียนข้อความทางด้านบนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ลงมาใส่ในบรรทัดด้านล่างนะครับ แค่นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เขียนเสร็จก็เป็นอันจบนะครับ แต่ที่คุณครูอยากให้พวกเรามาเรียนรู้ก็มาดูศึกษาวิดีโอนี้เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ